มันจะดีดมาโดนเหล็กเลยครับ นี่ครับรถ มีโอฟีโน่นูโวนะครับที่เป็นระบบสายพานนะครับเราลองตรวจข้างในนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูครับ
ลองดูในคลิปนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมสายพานที่ใช้งานไปสักระยะหนึ่งตามระยะที่ศูนย์บริการกำหนดนะครับเช่น 20,000 หรือ 30,000 โลแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
นี่ครับ
ทำไมถึงต้อง
มันจะดีดนะฮะมันจะดีดมาโดนเหล็กเลยครับ
ลองดูในคลิปนะครับ สายพานที่ใช้งานนานๆนะครับพอยืดแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราเร่งเครื่องก็จะมีอาการอย่างเงี้ยครับคือจะดีดมาโดนเนื้อเหล็กนะครับ
ก็จะดีด
แล้วก็คราวนี้แหละ
มาโดนนะครับ
ก็จะบอกไม่ได้แล้วล่ะว่ามันจะขาดตอนไหน
แล้วก็มันดีนะครับถ้าเราประกบ
เพราะว่ามันดีดโดนเหล็กเรื่อยๆมันก็
เนี่ย
อาจจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้
ประกบตัวนี้เข้าไปนะครับประกบฝาครอบเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นรอยแบบนี้เลยครับ เป็นรอยสายพานขูดนะครับ เป็นรอยสายพานขูด เนี่ยรอยสายพานขูดมันจะขูดดังฟิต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 เลยครับบางทีทำให้เราสับสนนึกว่าเสียงมันจะคล้ายๆกับลูกปืนตัวนี้เหมือนกัน ลูกปืนเสียหรือเปล่านะครับแต่ลูกปืนตัวนี้คือมันยังไม่เสียนะ มันยังไม่เสีย นี่ครับยังไม่เสียเพียงแต่ว่า สายพานเนี่ยมันมาขูดกับ เนี่ยครับตัวขูดกับฝาครอบนะครับ ขูดกับฝาครอบ ทำให้มีเสียงอีดนะเพราะถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนไปก็ เกิดเข้าใจผิดเปลี่ยนลูกปืนไปก็เสียลูกปืนเปล่าอีกนะครับ อันนี้ก็ สิ่งที่ต้องทำก็คือก็จะต้องเปลี่ยนสายพานนี่นะ เปลี่ยนสายพานตัวนี้
กลับมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่าสายพานที่เราใช้มาระยะหนึ่งนะครับ
ตัวนี้อาจจะ ไม่ใช่ของแท้ด้วย
ตามที่ศูนย์บริการแนะนำนะครับ 20,000 หรือ 30,000 โลแล้วแต่ยี่ห้อนะครับพอถึงเวลาแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะอย่างรถคันนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าพอสายพานมันหย่อนเกินมาตรฐานแล้วเนี่ยมันก็จะยืดยืดแล้วก็ไปขูดกับตัวถังนะครับซึ่งก็จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมรถขับอยู่ดีๆตามท้องถนนแล้วก็เกิดเหตุสายพานขาดอยู่เป็นประจำนะครับส่วนหนึ่งก็คือเจ้าของไม่ได้ดูแลตาม
แก๊กเล็กแก๊กน้อย โอเคตอนนี้เราประกอบฝาเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะลองสตาร์ท
ระยะเวลานะครับเพราะจริงๆสายพานพวกนี้เนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลามาให้อยู่แล้วนะครับว่ากี่กิโลเมตรควรจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนก่อนที่มันจะขาดนะครับเพราะเปลี่ยนก่อนที่มันจะขาดมันก็จะได้เข้าศูนย์หรือเข้าร้านก่อนนะครับแต่ว่าถ้าไปขาดแล้วค่อยเปลี่ยนเนี่ยบางทีมันไปเสียที่เปลี่ยว หรือว่าที่ที่ไม่มีช่างอย่างเงี้ยครับมันเป็นยากลำบากนะครับสำหรับรถ automatic นะครับซึ่งเข็นยากบางทีคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาอยากจะช่วยเขาก็ช่วยไม่ได้เพราะไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะมันไม่มีเครื่องมือมันไม่เหมือนรถ ที่เป็นระบบโซ่ระบบเกียร์นะครับ
สารพัดเสียงเลยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแชร์ได้ครับผม